น็อตเก่าน็อตไม่สวยน็อตขึ้นสนิมเอาตัวนี้ไปใช้เลยครับ ตัวนี้เขาจะเป็นฝาครอบน็อตเราใช้ครอบน็อตตัวเก่าของเราอ่ะที่มันขึ้นสนิมให้รถมันดูไม่เก่าแถมที่สำคัญเนี่ยยังสวยขึ้นด้วย หรือพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบแต่งรถแล้วอยากให้น็อตเนี่ยมีสีสัน ตัวนี้เขามีให้เลือกหลายสีเลยนะครับที่เรากดมาเนี่ยจะเป็นสีม่วง วิธีใช้ตัวนี้ง่าย ๆ เลย เราแค่เอาฝาครอบตัวนี้ครอบไปกับน็อตตัวเก่าของเราแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เขาจะใช้ได้กับน็อตหกเหลี่ยมเท่านั้นนะเรากดมา 1 อันเนี่ยจะได้มาทั้งหมด 30 ตัว ถ้าเราจะติดทั้งรถเนี่ยเราสั่งมาสัก 2 อันนะครับจะพอดีเลยใครที่ชอบแต่งรถนะ แล้วอยากให้น็อตมันดูมีสีสันเนี่ยตัวนี้เรากดมาอันนึงนะไม่ถึง 20 เดี๋ยวยังไงเราปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับน็อตเก่าน็อตไม่สวยน็อตขึ้นสนิมเอาตัวนี้ไปใช้เลยครับ ตัวนี้เขาจะเป็นฝาครอบน็อตเราใช้ครอบน็อตตัวเก่าของเราอ่ะที่มันขึ้นสนิมให้รถมันดูไม่เก่าแถมที่สำคัญเนี่ยยังสวยขึ้นด้วย หรือพี่ๆท่านไหนนะที่ชอบแต่งรถแล้วอยากให้น็อตเนี่ยมีสีสัน ตัวนี้เขามีให้เลือกหลายสีเลยนะครับที่เรากดมาเนี่ยจะเป็นสีม่วง วิธีใช้ตัวนี้ง่าย ๆ เลย เราแค่เอาฝาครอบตัวนี้ครอบไปกับน็อตตัวเก่าของเราแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เขาจะใช้ได้กับน็อตหกเหลี่ยมเท่านั้นนะเรากดมา 1 อันเนี่ยจะได้มาทั้งหมด 30 ตัว ถ้าเราจะติดทั้งรถเนี่ยเราสั่งมาสัก 2 อันนะครับจะพอดีเลย ใครที่ชอบแต่งรถนะ แล้วอยากให้น็อตมันดูมีสีสันเนี่ยตัวนี้เรากดมาอันนึงนะไม่ถึง 20 เดี๋ยวยังไงเราปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับ